สวัสดีเจ้า วันนี้ยายดาวจะมาทำผัดไทยแหมแล้วเนาะ เส้นใจวิธีลวกเจ้า ใส่ไข่สาม หอมแป้น ถั่วงอก ใจเครื่องสำเร็จรูปเจ้า อยู่ในขวดนี้เนาะ ในนี่เปิดจะมีผสมทุกอย่างเจ้า ซื้อมาแล้วเวลาเขาเปิดเขาเจตู้เย็นไว้เจ้าเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะเปิดจะมีวันเดือนปีเจ้า ไปเจ้าไปทำกันเนาะทำแบบง่ายๆบ้านๆเจ้าทำผัดไทยเนาะ ใส่น้ำมันเจ้า ผัดไทยเนาะ ใส่เครื่องเยอะๆเจ้าเอาจนจับเจ้า ไข่เจ้าไข่ น้ำมันไผ่จะใส่แหมก็ได้เจ้าแต่จับปลาดาวก็ใส่กับเส้นตะกี้แล้วเนาะ ตะหลิวมันใครแป้พัดเส้นเยอะเนาะ ผัดไทยผัดไทยเครื่องสำเร็จรูปเจ้า ขวดหนึ่งถ้าพัดเยอะก็ใส่สองข้างเนาะ ใส่เอาจนจับเจ้ามันต้องไปเติมอย่างเนาะ เหมาะ ถ้าไผ่ต้องการเละๆก็เอาตะหลิวซับเจ้า ตะหลิวป้าดามันอ่อน ก็เดี๋ยวต้องไปห้างใหญ่ ไปหาซื้อ ห้างน้อยมีขายเจ้าพวก ทำครัวนี่นะมี พวกตะหลิวเนี่ยมันใครมี ผัดไทยใส่ไข่ ใส่เครื่องสำเร็จรูป เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า อร่อยทำง่าย ทำกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ